สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูบุ๋มทุกคนนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทย นักเรียนคะ เมื่อวานใช่ไหมคะครูบุ๋มให้เราเขียนย่อความใช่ไหมคะ เรื่องเจ้าสีทองนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูบุ๋มจะมาขอเรียนรู้เพิ่มเติมการเขียนย่อความอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างของเพื่อนๆเรามาให้ดูด้วยนะคะ นักเรียนคะก่อนอื่นนะคะ เราไปดูก่อนว่าใจความสำคัญที่เราจับประเด็นมาได้เนี่ย เราจะ สามารถที่จะคงความสำคัญของเนื้อหานั้นไว้อยู่หรือไม่นะคะ ใจความสำคัญนะคะก็คือประโยคหรือว่าข้อความสำคัญของย่อหน้านะคะ ถ้าเราตัดออกไปเนี่ยก็จะทำให้เสียความหรือความหมายเปลี่ยนไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คนไหนที่ตั้งใจอ่านเรื่องเจ้าสีทองนะคะ และก็จะสามารถรู้ได้ว่าความสำคัญใจความสำคัญอยู่ที่ไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆคะจากที่ครูบุ๋มให้อ่านนะคะ เรื่องเจ้าสีทองนะคะ นักเรียนอ่านจบหรือไม่ อ่านแต่ละย่อหน้าเข้าใจหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอ่าน อย่างเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถเขียนย่อความได้นะคะ บางคนนะคะสามารถหากลุ่มคำนะคะ หรือประโยคในเรื่องเพื่อที่จะจับใจความสำคัญได้ด้วยได้เก่งมากเลยนะคะ อย่างที่3ก็คือใช้ภาษาที่ง่ายๆกระทัดรัดใช่ไหมคะ ก็เป็นภาษาของเราเอง และก็สามารถบอกที่มาของเรื่องย่อได้นะคะ นี่ก็คือตัวอย่างที่ครูบุ๋มให้ย่อเมื่อวานใช่ไหมคะ ย่อเนื้อเรื่องครูบุ๋มก็เขียนให้แล้วนะคะว่าเจ้าสีทองนะคะ จากไหนเอ่ย ที่เราเขียนไปนะคะ แล้วก็ของ กระทรวงศึกษาธิการใช่ไหมคะ จากนี่ก็เป็นหนังสือภาษาพาทีนะคะ ที่ครูพาเขียนนี่นะคะ ที่เราอ่านไปนะคะ เจ้าสีทอง มีใครเอ่ย อันนี้เป็นพระดาบสใช่ไหมคะ แล้วก็มีแมวนะคะ มีแมวท้องแก่นใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะ นี่ก็คือแบบฝึกหัดที่ครูบุ๋มให้ทำเมื่อวานนี้ก็คือหน้า 107 เรามาดูกันนะคะ เด็กๆว่าเพื่อนของเรานะคะครูบุ๋มยกตัวอย่างมาเป็นตัวอย่าง หลายคนนะคะ เขียน ยังไม่ได้ใจความเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่ครูบุ๋มเอามาในวันนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างเพื่อนที่จับใจความสำคัญได้ดีเลยทีเดียวนะคะ จาก 3 หน้ากระดาษเหลือมา ย่อใจความสำคัญได้แค่ 5 บรรทัด แล้วก็ความหมายก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูนะคะ เพื่อนของเรานะคะ อันนี้จำได้ไหมเอ่ยว่าตัวหนังสือของใครนะคะ ตัวหนังสือของตัวเองหรือเปล่า อันนี้นะคะครูบุ๋มก็ยกตัวอย่างมา เพื่อนเขาบอกว่า แมวท้องแก่ตัวหนึ่งเดินโซซัดโซเซมาถึงอาสมของพระดาบสแล้วตกลูก พระดาบสตั้งชื่อให้ว่าเจ้าสีทอง ตาซ้ายมันเป็นสีฟ้าและตาขวาเป็นสีเขียว ตาสีฟ้าของมันคือตาที่แสดงความรัก แต่ตาข้างสีเขียวจะเป็นประกายเมื่อแสดงความโกรธหรืออยากทำลาย พระดาบสได้ถามเจ้าแมวว่าอยากเป็นแมวดีหรือแมวโหด เจ้าสีทองเลือกจะเป็นแมวดี ทำแต่สิ่งดีทำให้ตาสีเขียวลดแสงลง เพราะพลังชั่วถูกพลังดีกลบนะคะ นักเรียนคะ เห็นไหมคะ เรื่องนี้เขาก็บอกได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยก็สามารถที่จะเล่าเรื่องย่อจาก3หน้ากระดาษใช่ไหมคะ 3 หน้าที่เราอ่านให้เหลือแค่ 5 บรรทัด แต่ว่าใจความสำคัญเป็นยังไงคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เก่งมากๆเลยเนาะ ต่อไปมาดูเพื่อนคนที่2ของเราบ้าง เขาบอกว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแมวท้องแก่ตัวหนึ่งเดินโซซักโซเซมาจนถึงอาสมพระดาบส ลูกแมวตัวนี้มีสีประหลาดคือหัวเป็นสีทองและหางเป็นสีทอง พระดาบสจึงตั้งชื่อมันว่าสีทองนะคะ เป็นเจ้าสีทองนะคะ เจ้าสีทองพระดาบสตอบ พระดาบสตอบ เจ้าก็ต้องพยายามรักษารังสีสีฟ้าไว้ คือคิดแต่สิ่งดี ทำแต่สิ่งดี ไม่ต้องรอให้ใครเตือน ในที่สุดเจ้าจะชนะและเป็นแมวสีทองที่สง่างาม มีจิตใจดี อันนี้ก็พูดนะคะถึงความดีใช่ไหมคะ พูดถึงเขาจะเน้นเรื่องความดีนะคะ แต่ก็ยังมีเค้าโครงที่จับใจความสำคัญแล้วก็ประเด็นสำคัญยังได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะมาดูเพื่อนคนต่อไปนะคะ เพื่อนคนต่อไปวันนี้ครูเอามา3คนนะคะ มาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ เขาบอกว่านะคะ นี่เขามาเริ่มจากตรงนี้เลย ย่อนิทานเรื่องที่ครูให้เขียนเมื่อวานใช่ไหมคะ ย่อนิทานเรื่องเจ้าสีทอง จากหนังสือภาษาพาทีผู้แต่งก็คือกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ความว่านะคะ ความว่าเขาว่ามีแมวท้องแก่ตัวหนึ่งเดินโซซักโซเซมาถึงอาสมของพระดาบสแล้วตกลูก พระดาบสจึงตั้งชื่อให้ว่าเจ้าสีทอง ตาซ้ายของมันเป็นสีฟ้าคือตาที่แสดงความรัก ตาขวาของมันเป็นสีเขียวคือตาที่แสดงความโกรธหรืออยากทำร้าย พระดาบสจึงถามว่าอยากเป็นแมวดีหรือแมวโหด เจ้าสีทองจึงตอบว่าอยากเป็นแมวดีและเป็นที่รักของทุกคนนักเรียนคะอันนี้เพื่อนก็ เหมือนจะมีหลายคนนะคะที่เขียน เหมือนเหมือนกันนะคะ เขียนเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนลองอ่านแล้วก็จับใจความสำคัญ ก็เหมือนนักเรียนอ่านแล้วก็มันเล่าให้เพื่อนอีกคนนึงฟังว่าเนื้อเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าแค่ใช้ภาษาของตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะคะ นักเรียน ขึ้นมาจากชั้นประถมศึกษาปีที่3เนาะ แล้วก็เรียนออนไลน์ด้วย แต่ว่าสามารถย่อความได้เท่านี้นะคะ ครูก็ดีใจแล้วนะคะเด็กๆเก่งมากๆเลย แล้วก็ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนไหนที่ ยังทำไม่เสร็จหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถอ่านเนื้อหาให้เข้าใจแล้วก็ย่อเป็นภาษาของตัวเองนะคะ ครูบุ๋มไม่ได้ให้เขียนเยอะเลย ครูบุ๋มให้เขียนให้ได้แค่5บรรทัดแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจนะคะ ใครที่ยังไม่ทำให้เสร็จสามารถทำในชั่วโมงนี้ได้นะคะ ไปอ่านเรื่องเจ้าสีทองหน้าไหนนะ หน้าที่165 66 แล้วก็ 167 นะคะ มีอยู่3หน้าเจ้าสีทองไปอ่านนะคะ สนุกมากๆเลย หลังจากที่อ่านแล้วเราก็มาเขียนย่อความนะคะ หน้าที่ 107 อันนี้ครูบุ๋มฝากไว้ให้คนที่ยังทำไม่เสร็จนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะครูบุ๋มจะสั่งงานเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ไม่ให้นักเรียนทำเยอะหรอก นะคะ ให้นักเรียนไปต่อที่ข้อ4นะคะ งานวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปต่อที่ข้อ4ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่า เขียนบรรยากาศธรรมชาติในคืนวันลอยกระทงจากประสบการณ์และความรู้สึกของนักเรียน นักเรียนคะ วันลอยกระทงนักเรียนได้ไปลอยกระทงไหม ถ้านักเรียนได้ไปลอยหรือว่าเห็นนะคะ หรือว่าเห็นหรือดูทีวีใครไม่ได้ไปลอยนะคะ หรือว่า ทำกระทงที่บ้านลอยหน้าบ้านอย่างนี้ เราก็เขียนบรรยายนะคะ ขออภัยค่ะ เขียนบรรยายนะคะ เขียนบรรยาย เขียนบรรยายธรรมชาติในคืนวันลอยกระทงของนักเรียนนะคะ เรื่องให้นักเรียนแต่งขึ้นมาเองเลยนะคะ เรื่องไหนก็ได้นะคะ ครูบุ๋มจะ ดูเฉยๆว่านะคะ ว่านักเรียนเขียนบรรยายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในวันลอยกระทงของนักเรียนนะคะ ทำแค่ข้อ4ข้อนี้นะคะ งานวันนี้ นะคะ ครูบุ๋มขอชี้ลูกศร งานวันนี้ ทำข้อ4นะคะ ส่วนคนไหนที่ทำข้อ 3 ยังไม่เสร็จนะลูกใครที่ทำข้อ 3 นี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เราเอาไปเขียนต่อก็ได้นะคะ ใครยังทำไม่เสร็จหรือทำงานไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถทำในช่วงเสาร์อาทิตย์แล้วก็ส่งมาได้นะคะครูบุ๋มก็จะรอตรวจนะคะครูบุ๋มอ่านของทุกคนนะเด็กๆ แล้วก็ครูบุ๋มก็รู้ด้วยว่าใครเนี่ยที่แบบเขียนตามเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นครูบุ๋มอยากให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็เขียนเป็นภาษาของตัวเองนะคะ แล้วก็ปรับปรุงตัวหนังสือด้วย เพราะว่าครูบุ๋มดูแล้วว่าตัวหนังสือของนักเรียนหลายคนนะคะยังไม่มีการพัฒนานะคะ เพราะฉะนั้นให้ ดูตัวหนังสือของตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจแล้วก็เขียนย่อความรวมถึงเขียนบรรยายธรรมชาติในคืนวันลอยกระทงให้ครูบุ๋มด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกับครูบุ๋มเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ